สรุปภารกิจสำคัญ นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดบึงกาฬ สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดบึงกาฬ และหน่วยงานในสังกัด ประจำเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก สอง มิถุนายน นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดบึงกาฬ เป็นประธานการประชุมเชิงปฏิบัติการ การดูแลและส่งต่อผู้ป่วยเซปซิส เครือข่ายจังหวัดบึงกาฬ ผู้เข้าร่วมประชุมประกอบด้วย แพทย์และพยาบาลจากโรงพยาบาลบึงกาฬ โรงพยาบาลชุมชนทุกแห่ง และตัวแทนจากโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล วิทยากรจาก นายแพทย์กฤษดาบัวประชา อายุรแพทย์จากโรงพยาบาลบึงกาฬ แพทย์หญิงธนิศรดำริ อายุรแพทย์จากโรงพยาบาลเซกา และนางแสงวิไล พันนาคา พยาบาลวิชาชีพชำนาญการ โรงพยาบาลบึงกาฬ ณ ห้องประชุมบึงกาฬบุรี โรงพยาบาลบึงกาฬ สาม มิถุนายน ร่วมพิธีทำบุญตักบาตรถวายพระราชกุศล เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระนางเจ้า พระบรมราชินี ณ ถนนข้าวเม่าริมโขง อำเภอเมืองบึงกาฬ เวลา เก้านาฬิกา ร่วมจิตอาสา เราทำความดีด้วยหัวใจ ณ บริเวณวัดโพธาราม วัดหลวงพ่อพระใหญ่ แสดงความจงรักภักดีต่อสถาบัน เพื่อน้อมถวายเป็นพระราชกุศล ต่อมาเวลา สิบแปดนาฬิกา ร่วมพิธีถวายราชสักการะ และวางผานพุ่ม พิธีจุดเทียนถวายพระพรชัยมงคล เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ณ หอประชุมศาลากลางจังหวัดบึงกาฬ หก เจ็ด มิถุนายน จัดประชุมเชิงปฏิบัติการ พัฒนาศักยภาพแพทย์แผนไทยด้านเวชปฏิบัติเฉพาะโรค เพื่อพัฒนาศักยภาพแพทย์แผนไทย เป็นแนวทางการดูแลรักษาผู้ป่วยของตนเองได้อย่างมีประสิทธิภาพ ณ ห้องประชุมชัยบุรินทร์ สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดบึงกาฬ สิบเจ็ด มิถุนายน โครงการพัฒนาบุคลากร เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการปฏิบัติงาน หลักสูตรพัฒนาทักษะความเข้าใจ และใช้เทคโนโลยีดิจิทัล Digital Literacy ณ ห้องประชุมนาคาบุรินทร์ สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดบึงกาฬ แปด มิถุนายน ให้การต้อนรับ นายแพทย์คำรณชัยศิริ กรรมการและเลขาธิการมูลนิธิพัฒนาสถานีอนามัยเฉลิมพระเกียรติและคณะ ลงพื้นที่หารือการพัฒนายกสถานะโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลนาสะแบง ขึ้นเป็นสถานีอนามัยเฉลิมพระเกียรติ หกสิบ พรรษา นวมินทราชินี ณ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลนาสะแบง อำเภอศรีวิไล และวันที่ เก้า มิถุนายน ร่วมประชุมสรุปข้อมูล ปัญหาแนวทางการจัดตั้ง ให้บรรลุตามวัตถุประสงค์ ณ ห้องประชุมทิวโขงงาม สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดบึงกาฬ เก้า มิถุนายน ผู้ว่าราชการจังหวัดบึงกาฬ ให้เกียรติเป็นประธานการประชุมโครงการวิจัยความปลอดภัยทางถนน ประจำปีงบประมาณ สองพัน ห้าร้อยหกสิบหก พื้นที่จังหวัดบึงกาฬ เพื่อลดความเสี่ยงให้แต่ละพื้นที่ รวมทั้งระบบบริการสาธารณสุข และหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้อง ณ ห้องประชุมนาคาบุรินทร์ สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดบึงกาฬ เก้า มิถุนายน ลงพื้นที่ประเมินมาตรฐานศูนย์เวลเนส ประเภทที่พักนักท่องเที่ยว และประเภทร้านอาหารภัตตาคาร ณ ครัวระเบียงไม้อำเภอพรเจริญ และบึงงามรีสอร์ทอำเภอบึงโขงหลง เพื่อสร้างสถานประกอบการด้านการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพ ที่มีมาตรฐานตามที่กำหนด ยกระดับ Wellness Center ในแหล่งท่องเที่ยวเชิงสุขภาพ และพัฒนาเส้นทางการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพ เพื่อให้ประชาชนเข้าถึงการบริการ สิบเอ็ด มิถุนายน ร่วมกิจกรรมผู้ว่าพาวิ่งบึงกาฬฮาล์ฟมาราธอน เพื่อส่งเสริมการประชาสัมพันธ์กิจกรรม การท่องเที่ยวในพื้นที่ และส่งเสริมการสร้างเสริมสุขภาพร่างกายให้แข็งแรง ในทุกกลุ่มวัย ณ เวทีกลางลานหน้าศาลากลางจังหวัดบึงกาฬ สิบเอ็ดถึงสิบสาม มิถุนายน นายแพทย์โอภาสการกวินพงศ์ ปลัดกระทรวงสาธารณสุข เป็นประธานการประชุมสำนักงานปลัดกระทรวงสาธารณสุขส่วนกลาง และส่วนภูมิภาคนอกสถานที่ ครั้งที่ สามทับสองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ หอประชุมทองวิไล มหาวิทยาลัยราชภัฏเลย นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดบึงกาฬ และนายแพทย์สุรพงษ์ลักษวุฒิ รองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดบึงกาฬ พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่กลุ่มงานพัฒนายุทธศาสตร์สาธารณสุข งานเทคโนโลยีสารสนเทศ ร่วมต้อนรับและติดตามการตรวจเยี่ยมโรงพยาบาล และโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลในเขตสุขภาพที่ แปด นำเสนอผลงาน Digital Health เรื่อง ระบบลงนามหนังสือราชการออนไลน์ บี เค เอ็น สารบัญ ในรูปแบบการจัดนิทรรศการ และ Demonstration สิบห้า มิถุนายน เปิดการประชุมคณะกรรมการพัฒนาระบบบริการการแพทย์แผนไทย และการแพทย์ทางเลือกจังหวัดบึงกาฬ เพื่อติดตามการดำเนินงานการแพทย์แผนไทย และความก้าวหน้างานวันภูมิปัญญาการแพทย์แผนไทย และมอบใบประกาศศูนย์เวลเนส ที่ถูกรับรองโดยกรมแพทย์แผนไทย และการแพทย์ทางเลือก หนึ่ง ประเภทร้านนวดเพื่อสุขภาพ สอง ประเภทสถานพยาบาล ณ ห้องประชุมนาคาบุรินทร์ สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดบึงกาฬ สิบหก มิถุนายน ประชุมคณะกรรมการ To Be Number One จังหวัดบึงกาฬ ครั้งที่ หกทับสองพันห้าร้อยหกสิบหก เพื่อขับเคลื่อนการดำเนินงานโครงการ เตรียมการประกวดการนำเสนอผลงาน จังหวัด อำเภอ และชมรม To Be Number One ระดับประเทศ ในวันที่ สิบสามถึงสิบห้า กรกฎาคม ณ Impact เมืองทองธานี โดยมีนายอนันต์จรุงโรจน์รัศมี รองผู้ว่าราชการจังหวัดบึงกาฬ เป็นประธาน ณ ห้องประชุมนาคาบุรินทร์ สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดบึงกาฬ สิบเก้า มิถุนายน เปิดโครงการประชุมเชิงปฏิบัติการ พัฒนาโปรแกรมการเฝ้าระวังภาวะเสี่ยงในหญิงตั้งครรภ์ ปีงบประมาณ สองพั พันห้าร้อยหกสิบหก จังหวัดบึงกาฬ เพื่อให้ผู้เข้าร่วมประชุม มีความรู้ความเข้าใจในการพัฒนาโปรแกรม เฝ้าระวังภาวะเสี่ยงในหญิงตั้งครรภ์ สามารถนำโปรแกรมไปใช้ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ณ ห้องประชุมชัยบุรินทร์ สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดบึงกาฬ ยี่สิบ มิถุนายน อบรมคณะกรรมการพัฒนาระบบบริการสาธารณสุข สำหรับผู้ต้องขังในเรือนจำจังหวัดบึงกาฬ ตามโครงการ ภายใต้โครงการราชทัณฑ์ปันสุข ทำความดีเพื่อชาติ ศาสตร์ กษัตริย์ ณ ห้องประชุมชัยบุรินทร์ สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดบึงกาฬ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน ประชุมการจัดทำเอกสารเบิกจ่ายเงิน ผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์ โดยส่งผ่านระบบลงนามหนังสือราชการออนไลน์ บี เค เอ็น สารบัญ ผู้เข้าร่วมประชุมประกอบด้วย หัวหน้ากลุ่มงานบริหารทั่วไป ผู้ปฏิบัติงานด้านบริหารสาธารณสุขอำเภอ เจ้าหน้าที่การเงินโรงพยาบาลชุมชนทุกแห่ง และเจ้าหน้าที่การเงินสาธารณสุขอำเภอทุกอำเภอ ณ ห้องประชุมนาคาบุรินทร์ สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดบึงกาฬ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน ออกปฏิบัติงานหน่วยแพทย์เคลื่อนที่พอสว ร่วมกับโครงการปกป้องและเชิดชูสถาบัน พระมหากษัตริย์ และหน่วยบำบัดทุกข์บำรุงสุขสร้างรอยยิ้มให้ประชาชนจังหวัดบึงกาฬ ณ โรงเรียนโนนคำพิทยาคม ตำบลคำแก้ว อำเภอโซ่พิสัย ให้บริการตรวจรักษาโรคทั่วไป สี่สิบแปด ราย ทันตกรรม สิบห้า ราย และแพทย์แผนไทย สิบเอ็ด ราย รวมรับบริการทั้งหมด เจ็ดสิบสี่ ราย ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน ศูนย์อนามัยที่ แปด อุดรธานี ลงพื้นที่ประเมินการดำเนินงานชุมชน ที่เป็นมิตรกับผู้สูงอายุ และผู้พิการ ณ ห้องประชุมสำนักงานเทศบาลเมืองบึงกาฬ เพื่อประเมินการดำเนินงานชุมชนที่เป็นมิตรกับผู้สูงอายุและผู้พิการตามเกณฑ์ การประเมิน แปด องค์ประกอบ ยี่สิบสอง มิถุนายน ประชุมชี้แจงแนวทางการขับเคลื่อนการดำเนินงานด้านยาเสพติด และสุขภาพจิต ชี้แจงระบบเทคโนโลยีสารสนเทศ เพื่อการติดตามดูแลต่อเนื่อง ผู้ป่วยจิตเวชที่มีความเสี่ยงสูง ต่อการก่อความรุนแรง เอส เอ็ม ไอ วี Care จากนายวรสันต์แผ่นพรหม โรงพยาบาลจิตเวชนครพนมราชนครินทร์ ช่องทางการสื่อสาร และแจ้งเหตุ ไลน์ Official Account ภายใต้ชื่อรู้ใจ ผลการดำเนินงานการบำบัดรักษายาเสพติด และตัวชี้วัดงานยาเสพติด ผ่านระบบ Zoom Meeting ณ ห้องประชุมนาคาบุรินทร์ สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดบึงกาฬ ยี่สิบสาม มิถุนายน รับนิเทศเสริมพลังในโครงการ ติดตามดูแลโคชชิ่งการดำเนินงานผู้สูงอายุ ในทุกมิติแบบไร้รอยต่อเขตสุขภาพที่ แปด ณ ห้องประชุมชัยบุรินทร์ สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดบึงกาฬ ยี่สิบหก มิถุนายน ร่วมทำบุญตักบาตรถวายพระราชกุศล งานฉลองพระชนมายุ แปด รอบ สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังฆปรินายก ณ วัดสุดเขตแดนสยาม อำเภอเมืองบึงกาฬ ยี่สิบหก มิถุนายน ร่วมพิธีเปิดโครงการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด และปัญหาอาชญากรรมจังหวัดบึงกาฬ ประจำปี สองพันห้ ห้าร้อยหกสิบหก ณ หอประชุมโรงเรียนบึงกาฬ เพื่อส่งเสริมการมีส่วนร่วมของประชาชนและหน่วยงาน ในการร่วมกันรณรงค์ประชาสัมพันธ์ และแสดงพลังต่อต้านยาเสพติด เนื่องในวันต่อต้านยาเสพติดโลก โดยมีนางแว่นฟ้าทองศรี นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดบึงกาฬ เป็นประธาน
สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดบึงกาฬตั้งตระหง่านเรียบริมฝั่งโขง
ศูนย์ประสานงานชายแดนเชื่อมโยง
มุ่งมั่นเสริมส่งสุขภาพของชาวประชา